ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่ได้ติดตามผมเนาะก็ฝากติดตามด้วย
สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมวิชาได้ก็อยู่กับผมก็อยู่กับผมเออนั่นแหละก็อยู่กันใน map Roblox นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ map roleplay อีกแบบหนึ่งนั่นเองเดี๋ยวขอซูมออกก่อนเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับคือ map นี้ครับชื่อ map เมืองไทยCITY นะครับ
ช่วงข้อมูลเพิ่มเติม เอฟเฟกต์เข้าอย่างกากเลย คือว่าดิสนี้นะครับ เอ้ยประเทศนี้เออคือว่าต้องสอบไปดิสแล้วนะครับ ก็ไปสอบได้ที่ Discord เลยนะครับผมจะส่งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
นะครับผมก็มันเป็น map roleplay นะครับก็ไม่ได้ roleplay จ๋าขนาดนั้นแต่ว่ามา roleplay หาแนวสังคมนะคล้ายๆ map city บ้านนา
นะนะ
เฮ้ยใครเขาจีบอะไรกันนะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนผมมาด้วยนะครับก็เลยจะให้พาเพื่อนเขามารีวิว map นั่นเองนะครับผมนี่เลยเพื่อนผมคนนี้โคตรจะรวย
หมอหมอหมอขอตั้งหน่อย
ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยใช่หมอขอตั้งหน่อย
ใช่ด้วย นั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงเต็มก่อน เปิดเต็มแล้วดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราพาไปจุดเริ่มต้นกันเอ้ย
ตั้งหน่อยได้เปล่า
ขับเลยขับเลยเราไปจุดเริ่มต้นก่อน Car dealership car dealership แบบนี้นะครับก็เป็น map แนว FiveM นะครับผมใช่แล้วแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปมันก็ไม่ได้ roleplay มากนะครับคล้ายๆแบบเข้ามาหาสังคมเนาะ นี่เรามาจุดเริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับนี่นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับคือเราจะเกิดเราจะเกิดตรงนี้นะคนดู ใช่ไหมคือเราจะเกิดตรงนี้เลยอันนี้ผมเห็นนะผมผมวางเมาส์อยู่ตรงนี้นะครับเราจะเกิดตรงนี้ แล้วด้านหลังนะครับมันมี scoreboard ผู้เล่นใหม่นะครับว่าปุ่มอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับก็อ่านตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีวิธีทำงานตามบอกด้วยนะครับผม นี่เลยนะครับแล้วคร่าวๆอันนี้นะครับตรงนี้เป็นที่ซื้อรถนะครับ Car dealership เฮ้ยใครมันชนวะ นี่เป็นงานแฟชั่นชิปะมันมีแฟชั่นด้วยนะเออเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีนะนี่ครับ Car dealership นะครับบอกเลยว่ารถเยอะมากนะครับ รถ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 ก็เยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับมีคันนี้นะครับ จำชื่อรถไม่ได้แต่ว่านั่นแหละนะนี่ อาร์ สามสี่ นะครับ รถส่วนใหญ่จะเป็นแนว เจ ดี เอ็ม นะครับผม ครับแล้วก็มีแม็กลาเรนนะครับแล้วก็ซูเปอร์โตโยต้าซูเปอร์อันนี้ผมชอบสุดแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อ นี่เลยประมาณนี้ครับไม่มีแม็กลาเรนอีกคันครับอันนี้ ซี แปด ครับ FiveM ต้องรู้แน่นอนต้องรู้จักแล้ว ซี แปด โอเคอ้าวรถหาย รถหายไปแล้ว
อยู่ไหน
อยู่นี่ไปไหนต่อดีจีน
ไป เร็ว
เลเบลเอ้ยเดี๋ยวเรารีวิวตรงนี้ให้ให้หมดก่อนจุดเริ่มต้นให้หมดก่อน
เย้
ขอยืมรถน้อย ตรงตรงไปไปตรงข้างหน้าแหละข้างๆเนี่ยเดี๋ยวซ้ายไปเลยตรงนี้แหละ แยบพอเรามาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นจะเป็นที่สุ่มกาชานะครับตรงด้านหลังจะเป็น scoreboard นะครับที่ on นานที่สุดถ้าผมจำไม่ผิดผมติดอันดับด้วยนะผมติด top ด้วย แล้วผมติด top ล่างๆเลย แปดสิบกว่าใช่ใช่ ก็นะกูก็กูเล่นเกมทั้งวันอ่ะ <laughs> ครับนะหาก่อน ผม on ประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมงอ้าวไม่มีแล้ว สงสัยเขาดีดกันนะครับ ไม่มีเหรอ ผม on ประมาณยี่สิบเก้าชั่วโมง แต่ว่าอันนี้มาสามสิบ ตรงนี้นะเป็นที่เปิดกาชา นี่ top donate ดูดูดูอันนี้ หัวแก๊งผมนี่ top donate นะครับ เอ้าอันดับสองลงมาอันดับสองละเจ็ดพันบ้าหรือเปล่า
ใช่หัวแก๊ง
เนี่ย อันที่สองเนี่ยเป็ดนะเป็ด
ไหน
เป็ดอันที่สองเนี่ย top สองเนี่ย เป็ดอะ
นี่เหรอ
หัวอันนี้อันนี้
อ๋อเรา
เออ นะครับ ก็หัวแก๊งผมไม่มีอะไรเลยนอกจากความรวย อันนี้ก็เป็นที่สุ่มกาชาเทพนะครับ เติมเอาเดี๋ยวดูจากซ้ายบนตรงนี้นะ มันมีที่จะเติมอยู่นะครับ ตามนี้เลยครับผม หนึ่งลูกสิบห้าโลเนาะ แล้วก็ถ้าร้อยลูกก็แปดร้อยห้าสิบโลนะครับ นี่ผมมีกาชา เอ เอฟ เค นะครับ เรา เอ เอฟ เค ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ก็หนึ่งชั่วโมงนะ เราจะได้มาใบหนึ่งนะ นี่เลย เฮ้ย ได้เงินฟ้ามาห้าร้อย <laughs> แล้วเออ เงินฟ้า on ทุกประมาณชั่วโมงไม่ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะได้ได้เข้าตัวมายี่สิบห้านะครับ ตรงนี้เรามาดูแฟชั่น ใช่ใช่ใช่กูลอง on มาวันนี้ได้มาร้อยหนึ่งนะครับ แฟชั่นชิบะครับ อันนี้ผมใส่อยู่เลยนะครับ เป็นหัวชิบะเกาะอยู่ตรงหัว แล้วก็แฟชั่นมังกรนะครับ หนึ่งพัน
นี่ห้าร้อยห้าร้อย
มานะแฟชั่นมังกร นี่อยู่ไหนนะ นี่นี่ใส่ใส่ใส่นี่ครับแฟชั่นมังกรก็จะเป็นมังกรเกาะหัวนะครับ <laughs> แฟชั่นชิบะเท่กว่าเยอะ
ผู้คนที่แบบเยอะก็ใส่ตรงนั้น
ตรงนี้ ตรงนี้ถ่ายรูป ชิวจัด เราเล่นคนเดียวก็ได้นะ เออ ตู้ เอ ที เอ็ม ลืมบอกระบบนี้ก็ฝากเงินเข้าไปได้นะ แต่ผมจนอยู่ไปแค่แสนเดียว คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีระบบค่าระบบน้ำแต่ว่า ลดไปก็ไม่เป็นไร เราไปดู จุด เฮ้ย ท็อปเงินเยอะสุดในประเทศ เราต้องมาดูหน่อยละ จีนมึงมีเงินเท่าไหร่ มีเงินในตัวสองล้านเหรอ หาไปเล่นใหม่ฟาร์มใหม่ ที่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 ซื้อของฟาร์มที่ซื้อของฟาร์มก่อน นี่ครับให้เราขับรถตรงยาวมาเลยนะครับ จนสุด สุดสุด map เลย มันจะมีโอ้ยไดโนเสาร์ นี่ครับที่ซื้อของฟาร์มก็อยู่อันนี้นะครับสามอันอย่าสามอย่างนะครับผมก็คือ pickaxe นะครับ แล้วก็เบ็ดตกปลาอยู่ตรงนู้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นขวานตัดไม้นะครับ ขวานตัดไม้ก็จะฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวเราพาคนดูนี่ครับขวานตัดไม้นะครับไอ้ที่ตัดไม้นะครับ แล้วก็ ฟาร์มทั่ว map เลยครับเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามคนเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกอีกทีนะถ้าที่อยากให้ผมทำก็ ก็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 เม้นมานะผม แล้วก็จุดต่อมานะเป็นเรเบล เรเบลเป็นเรเบลเรเบล นี่นะครับ ทางโอ้ทางด้านของเรเบลนะครับผม เรเบลโซนมาเฟี้ยวจ้า ซื้อน้ำหน่อย โอเค อันนี้ครับก็จะมีด้วยกันสี่อันแต่ว่าสองอันแล้วกันเรียกว่าสองอันแล้วกันจะเป็นโต๊ะ craft อาวุธนะครับแล้วก็จะมีที่ปิ้งสเต็ก โต๊ะ craft อาวุธครับฝั่งซ้ายโต๊ะเล็กโต๊ะเล็ก
เอาไปขอ ขอเสื้อ
มัน craft เกียร์กล่องเตรียมอาวุธแค่นั้น ส่วนโต๊ะใหญ่นะ
มาอยู่ขอเสื้อ
ก็ อะไรนะ
เสื้อ
เสื้ออะไร
เสื้อเป็ด
ทำไมมึงอยากมึงต้องเข้าแก๊งเป็ดก่อนน้อง
อ้าวแล้วข้างเหนือ
สร้างสร้างสร้างนานแล้ว ก็ก็ก็แก๊งเดิมอ่ะนี่นะครับเสื้อเป็ดนะครับเสื้อแก๊งเป็ดนะครับโคตรเฟี้ยวนี่นะ
ไม่เดินว่าเดินเข้าอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเชิญเข้านี่แล้วรองเท้าดูรองเท้าดูรองเท้า เห็นรองเท้าไหมรองเท้ายังเป็นโลโก้เป็ดเลย เฟี้ยวเชีย <laughs> เฮียเลย เงียบแล้วอาวุธนะครับก็ตีได้นะครับไมเบสหกสิบเปอร์เซ็นต์มันมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะ นี่แล้วปากฉลามอันนี้ผมอยากได้มากเลยแต่แค่กูผมดวงไม่ดีสนับผมยังตีไม่ติดเลยผมตีตั้งสองรอบเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์กูดวงโคตรแย่ แล้วก็มียาแล้วก็ปิ่นโตตามนั้นเลย เดี๋ยวเราไป economy เลยเดี๋ยวเราพาคนดูขายของนี่นะครับ เวลาเวลาสมมุติว่าเราฟาร์มเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราอยากจะขายของ ให้เราดูข้างบนนะครับเงยหน้าไปบนท้องฟ้าแล้วก็ลองลองหาดูนะครับคำว่า อี ซี โอ อันนี้เลยนะครับผม ให้เราขับขับรถตามไปเลยนะครับผม นะ เออ นี่อ่ะ นะเฟี้ยวจ่าย นี่ครับขับตาม อี ซี โอ ไปเลยนะครับผม อี ซี โอ อยู่ตรงไหนที่ขายของตรงนั้นนะครับ อี ซี โอ ย่อมาจาก Economy อ่านี่นะครับนี่เลยหน้าตาของ Economy นะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นจุดขายของนะเราสามารถเช็คราคาราคาของได้อยู่ตรงนี้นะครับเฮ้ยรถมันบางเฮ้ย มึงมึงเอารถหลบไปหน่อยได้ไหมนะ แป๊บนะเดี๋ยวผมทำเฮ้ยนี่ไงขึ้นรถได้อยู่ ถอยออกมาหน่อย นี่นะครับเช็คราคาของตลาดโลกนะครับผม ตามนี้เลยนะครับคือถ้าของราคาขึ้นให้แนะนำให้ขายนะครับหรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้แล้วแต่ แต่บางอย่างก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ แล้วนี่คือของเลยที่ขึ้นมาเดี๋ยวผมขายโชว์หนึ่งอย่าง ไม้ขึ้นไหมไม้ลงอยู่ผมไม่ขายละ นะครับอันนี้ก็เป็นระบบ การเล่นคร่าวๆแล้วมีอะไรอีกวะมีอะไรอีกวะ จกปูนจกปูนจกปูน เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าทางด้านของเมืองนี้นะครับก็จะมีการจกปูนนั่นเองขอรถขอรถ อ่ามึงขับก็ได้มึงไปที่จกปูนก็ได้ด้านหลังเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง นะครับและที่สำคัญเอ้ยไอ้นี่เลื้อนไอ้นี่เลื้อนไอ้นี่เลื้อน แกล้งผู้เล่นใหม่เหรอต่อยผู้เล่นใหม่เหรอเรา ไปไปไปเดินเดินไปจกปูนเลย <laughs> ตรงนี้นะครับ เออเอารถกันละ โอ้เหนื่อยหมออีก เลื่อนได้นะครับแต่ว่าระวังแอดมินเห็นแค่นั้นแหละ ต้องต้องเลื่อนในเซิร์ฟที่ไม่มีแอดมินนะครับ นี่ไงใส่รถเป็นไงล่ะเอารถคันนี้แหละไอจีนเลย คันนี้ขับไม่ได้เหรอ เอ้า งั้นหารถขับเลยไอ้ อาร์ สามสี่ อาร์ สามสี่ น้องชาย อาร์ สามสี่ ขึ้นได้ ทำไมเลือดมึงเหลือแค่นั้นน่ะ กูให้กูคือมึงก็ เอ้าโทษโทษโทษกดผิด เอ้ยไอ้จีนเกือบตาย ไปลงตรงไปตรงไปเลยไปหาที่จกปูน อันนี้เราก็จะเข้าสู่ช่วงไม่เราเราเราพูดถึงเรื่องฟาร์ม แบบฟาร์มฟาร์มขาวๆกันแล้วนะ เราจะมาพูดถึงเรื่องแบบ เฮ้ยเราพูดงานขาวไปแล้วเราต้องพูดงานดำต่อ เออลืมบอกจุด spawn รถก็อยู่ทั่ว map นะครับผม แต่เราไปดูที่จกปูนกันเลยดีกว่าอันนี้นะครับที่จกปูนของเรานั่นเองคือถ้ามันขึ้นว่าสองทับสองคือเราจกได้นะครับกด E จกได้เลยแต่ว่าต้องมีตำรวจให้ถึงสามคนนะครับสามคนนะ ตอนนี้ต้องมีตำรวจให้ถึงสามคนนะครับ นั่นเองถึงเราจะจกปูนได้นะครับถ้าเราโดนตำรวจจับเราก็จะติดอยู่ในคุกนะครับ ก็พาไปดูในคุกอยู่ไหน คุกคุกก็อยู่ในสถานีตำรวจแล้วแหละนะ อ้าว ไอจีนขากูขาดเลย เวลาเราจกปูนเสร็จนะครับให้เรา ตามหาคนนะครับสัญลักษณ์แดงๆอยู่บนหัวมึงลองหาดิ ขอ ขอขึ้นเออมึงขับก็ได้ สมมุติว่าเราจกปูนเสร็จแล้วนะครับสมมุติว่าเราได้ปูนมาในตัวแล้วอันนึงนะครับผมนี่สัญลักษณ์สีแดงๆหาลองหาดูทั่วแมปครับผม มันจะมีคนเซลล์ซีเมนต์อยู่ตรงนี้นะครับให้เราถือปูนแล้วอ้าวหาย เออจะมีคนนั้นแล้วกันแล้วจกปูนแล้วคือเราจกปูนแล้วเราก็ กด E นะครับผมกด E ครั้งเราจะได้เงินแดงมาห้าร้อยนะแต่ผมยังไม่มีเพราะว่าผมเอาให้เพื่อนหมดแล้วนะครับผม ก็เงินแดงก็เหมือนเดิมครับเอาไปตีอาวุธนะครับผม นั่นแหละ ไม่มีไม่มีเลย ถ่านเหรอถ่านก็ไม่มี ถ่านมีอยู่ยี่สิบสี่เอาปะล่ะ เอาไปทำอะไร แล้วแต่มึงอะ พีเตอร์สามห้าสี่แปดนะโอนไปละนะ กูไม่รู้อะแล้วแต่มึงอะแล้วแต่มึงให้กูให้มึงไปละ มึงมีมึงมีมึงมีปูนปะมึงมึงมึงมีเงินแดงปะ เดี๋ยวค่อยแล้วกันเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบจบเพียงแค่นี้เลยดีไหม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปรีวิว เซิร์ฟ เมืองไทยซิตี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ไปละขโมย
ฮิว